สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้เราชมกิจกรรมจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส ค่ะ ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดงานนี้ขึ้นค่ะ เป็นงานที่ช่วยกันรณรงค์เรื่องความปลอดภัยทางถนน ลดอุบัติเหตุ ลดการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วเนี่ยได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ กิจกรรมสวมหมวกใส่แมสค่ะ เด็กและเยาวชนจำลองพฤติกรรมผู้ขับขี่จักรยานยนต์ที่ไม่ชอบสวมหมวกนิรภัยและไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการบาดเจ็บที่ศีรษะและป้องกันโควิด สิบเก้า กิจกรรมรณรงค์ชีวิตปลอดภัยสวมหมวกใส่แมส กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ที่ร่วมมือกับเครือข่ายด้านอุบัติเหตุทางถนนและเป็นกิจกรรมที่ช่วยปลุกกระแสสังคมให้มองเรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องใกล้ตัว ผ่านการแชร์ประสบการณ์ จากน้องคนหนึ่งค่ะ น้องพัชรพลเคยประสบอุบัติเหตุรถชน ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามคนและไม่สวมหมวกนิรภัย จนทำให้เพื่อนเสียชีวิต และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเขาทุกครั้งในการขับขี่
แล้วก็ในเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครับแล้วก็ขับรถมาดีๆของเราเนี่ยแหละฮะแล้วก็ตามกฎจราจรปกติแต่ว่าเรายอมรับตรงที่ว่าเราไม่สวมหมวกแล้วก็อีกอย่างคือเราซ้อนสามครับอันนี้คือเราก็ยอมรับผิดแต่ว่าเราเพียงแต่มั่นใจว่าตัวเองว่าเราขับดีแล้วก็ระมัดระวังแต่ท้ายที่สุดมันก็ทำให้เรารู้ว่า เอ่อคือจะขับดีมากแค่ไหนฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงที่คนอื่นเขาจะมากระทบเราทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับทำให้เราเอ่อเสียใจแล้วก็ทำให้เกิดอะไรครับกระทบกับครอบครัวของน้องทั้งสองคนคือน้องแฟนแฟนผู้หญิงนะครับเป็นแฟนผมเนี่ยแหละเสียชีวิตฮะแล้วก็น้องผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตคาที่ สิ่งที่เราเห็นกับแผลน้องครับน้องผู้ชายเสียชีวิตคาที่คือกะโหลกเปิดใช่ฮะพอน้องกระโหลกเปิดเนี่ยคือเสียชีวิตคาที่ส่วนแฟนเนี่ยคือไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเหมือนกันก็ตรงคอใช่ฮะแล้วก็ส่วนผมเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าตัวเองกระเด็นและตกในร่องน้ำเราเราไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เป็นช่องโหว่สำหรับเกิดอุบัติเหตุไม่ safety กับตัวเองขอแค่อย่างเดียวครับตามอย่างที่สสสเตือนแล้วก็แนะนำเราคือเรื่องการสวมหมวกและใส่แมสแล้วก็ห่วงใยตนเองห่วงใยคนรอบข้างโดยที่อย่ามองแค่แมสอย่างเดียวแต่อย่าลืมสวมหมวกเวลาเราจะออกไปไหนเวลาขับขี่นะฮะก็อยากให้ฝากเพื่อนๆนะครับรักชีวิตตัวเองสวมหมวกใส่แมสกันด้วยนะครับ
ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบอกว่าในหนึ่งวันมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุประมาณ ห้าสิบแปด คนเท่ากับยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ยอดรวม แปด เดือน สาเหตุเกิดจากไม่สวมหมวกนิรภัย เพราะขับขี่ระยะทางใกล้บ้าน และประชาชนรับรู้ความร้ายแรงและความเสี่ยงของอุบัติเหตุไม่มากพอ แนวคิดที่สสสและเครือข่ายสนับสนุนคือช่วยให้สังคมเกิดการตื่นตัว จึงจัดกิจกรรมในแหล่งที่วัยรุ่นรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก เพื่อกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนเห็นความสำคัญของการใส่หมวกนิรภัย ทั้งคนขี่และคนซ้อน ซึ่งสสสต้องการให้คนสวมหมวกนิรภัยเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับการสวมหน้ากากอนามัยนั่นเอง
เหตุผลของคนไม่สวมเนี่ยจะบอกเบอร์ต้นเลยคือบอกว่าเออมัน มันใกล้ๆแค่นี้นะไปหน้าปากซอยวิ่งในหมู่บ้านอะไรก็ตามจะเป็นความที่ ไม่อยากปรับตัวแล้วก็สัมพันธ์กับการที่ไม่สะดวกในการพกหมวกนะครับเป็นต้น ซึ่งโดยรวมเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการที่ เรายัง ยังรับรู้ความร้ายแรงความเสี่ยงไม่มากพอนะครับ วันนี้ก็ที่ Lido Connect นะครับเราก็มารณรงค์ในชุมชนของเยาวชนนะครับในเรื่องของชีวิตปลอดภัยสวมหมวกใส่แมสหนึ่งในพฤติกรรมสำคัญนะครับที่เราช่วยกันไม่ว่าเว้นระยะห่างก็ดีหรือว่าสวมแมสนะครับซึ่งมีอัตราการสวมถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับใช้บทเรียนของการสวมแมสป้องกันโควิดนะครับในการที่จะลดอุบัติเหตุทางถนน จำนวนคนตายจากโควิดถึงวันนี้เนี่ยในประเทศไทยห้าสิบแปดคนนะครับ จากผู้ติดเชื้อ สามพัน เศษเนี่ยหรืออัตราประมาณร้อยละสองการตายโควิดแปดเดือนเนี่ยเท่ากับการตายอุบัติเหตุวันเดียว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจาก รถจักรยานยนต์ สาเหตุของการบาดเจ็บสำคัญเลยครึ่งครึ่งกว่าๆเนี่ยก็คือการบาดเจ็บทางศีรษะซึ่งสัมพันธ์กับการไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกเองอาจจะไม่ได้ลดอุบัติเหตุโดยตรงแต่ลด ความรุนแรงและการเสียชีวิตได้ได้สูงทีเดียวนะครับเราอยากจะชวนให้พฤติกรรมของการใส่นะครับเหมือนที่ใส่แมสเนี่ยมาใส่หมวกให้ทั่วถึง
กิจกรรมที่สสสพยายามผลักดันและรณรงค์สอดคล้องกับงานวิจัยของศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย และสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย การสวมหมวกนิรภัยจะช่วยลดโอกาสเสียชีวิต เพราะการบาดเจ็บที่ศีรษะสำหรับผู้ขับขี่ลดลงได้ถึงร้อยละสี่สิบสาม และสำหรับผู้ซ้อนลดลงได้ถึงร้อยละห้าสิบแปด แม้การสวมหมวกนิรภัยอาจไม่ได้ลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุแต่ความรุนแรงจะลดลงสิ่งสำคัญคือต้องร่วมมือกันสวมหมวกนิรภัยทั้งคนขี่และคนซ้อนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ดื่มไม่ขับ มีสติ มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง ทั้งคนเดินเท้าและรถจักรยาน ซึ่งในระยะยาวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมและส่งผลต่อพฤติกรรม โดยจะเริ่มเห็นตัวเลขการบาดเจ็บและเสียชีวิตที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง มาร่วมสร้างค่านิยมใหม่กันนะคะ สวมหมวกใส่แมสค่ะ เพื่อความปลอดภัยทางถนน หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ